เอาล่ะรู้สึกว่าวันนี้จะเป็นของขึ้นราคาแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับพาสต้าแล้วก็ไข่นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาก่อน ก่อนที่เราจะเปิดร้านไข่นี่ 4.28 ครับคือ 4 บาทกับอีก 28 สตางค์เราขึ้นเป็น 6 แล้วกันนะครับแล้วก็ไอตัว อันนี้ขึ้นเป็น 5.7 เราก็ขายเป็น 7 เลยนี่ครับแล้วก็พาสต้าครับที่ขึ้นราคาอีก 4 บาทก็เราก็ขาย 6 ครับยังไงใครๆก็ซื้อเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ simulator นะก็ผมเพิ่งเช็คราคาเสร็จไปเมื่อกี้นะครับกับราคาที่ขึ้นในวันนี้นะครับใช่วันนี้วันเดียวเท่านั้นวันหลังนี้ผมไม่รู้กันว่าจะขึ้นไหมแล้วก็นะครับตอนนี้ก็คือร้านเราใหญ่ใช่ไหมก็ มันต้องมีของเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้มันจะมีเอ้ยเดี๋ยวผมไปจ่ายบิลก่อนนะครับก่อนเราจะซื้ออะไร บิลนี้แบบราคาไฟนี่ก็แพงขึ้นอ่ะแล้วก็มันจะมี ของที่เราจะสามารถซื้อได้อีกนะครับมีอะไรบ้างในราคา 400 นะก็คือเป็นลิขสิทธิ์สินค้าอันนี้มี1 บาทโอเคจัดมาเผื่อเราได้เพิ่มของเข้าในร้านอีก มีอะไรเยอะแยะแล้วพาสต้า โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีแล้วก็ ตอนนี้พนักงานผมยังจ้างไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูของเราก่อนของในตะกร้าแล้วก็ผมอยาก ซื้อพวกชั้นวางของเพิ่มนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ตู้แช่ก่อน ตู้แช่กับชั้นวางแล้วกันโอเคเหลือ200โอเคไม่เป็นไรครับ200ก็น่าจะซื้อของได้นะ เดี๋ยวต้องสั่งของมาเพิ่มก่อนเราจะเอาอะไรก่อนดี เฮ้ยของใหม่สิไข่ขึ้นราคาโอเคจัดไข่มาก่อนเลยครับแล้วก็ไอ้กล่องดำ แล้วก็มีสินค้าใหม่นะครับ เยอะแยะพาสต้าโอเค <laughs> ซื้อเยอะไม่ได้อะตังค์เราไม่พอนะ เอาละโอเคนี้เป็นชั้นวางแล้วไม่ใช่เอาโอ้นี่ตู้แช่โอเค เอาไว้ทางเข้าแล้วกันนะครับ เฮ้ยขวางหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ครับ เอาละเผื่อใครแบบเดินเข้ามาแล้วอยากหยิบตรงนี้แล้วก็จ่ายตรงนี้เลยครับอันนี้เป็นชั้นวางณตรงนี้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยว ยัดนมใส่ไปครับ เฮ้ยเราต้องเคลียร์ของก่อนนะครับอันนี้รู้สึกเป็นของใหม่ วางในชั้นวางได้ แล้วก็ไปทิ้ง ตอนนี้เวลายังไม่เดินนะเพราะว่าเรายังไม่เปิดร้านนี้แบบสะดวกสบายดีนะฮะ ราคาเอ้ยโอ้โหโคตรแพงเลยครับ มันคือโอพาสต้า เส้นพาสต้านะครับใช่โคตรแพงไม่เหมือน แต่ก่อนเราขาย6เราขาย8แล้วกัน มัน 6.6 โอเคขาย8น่าจะได้ นี่คือเอามาทดลองขายเฉยๆนะครับโอเคในส่วนนี้ก็จะเป็นแป้งนะฮะ เดี๋ยวตั้งราคาก่อนครับ แป้งเหรอ โอ้แป้งก็ราคาแพง เราขาย8เหมือนกัน จัดมาครับ แล้วก็เอากล่องไปทิ้งปัก อันนี้ไข่โอเคตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะครับราคาก็แบบพอใช้ได้โอเคเราขาย7 เราจะไม่แบบขายเป็นเศษนะเราจะปัดใส่ได้หมดเอาละราคาของในนี้ก็แบบ ราคาพุ่งสูงแล้วครับป้าเอ้ยเดี๋ยว <laughs> แล้วตู้แช่เอาโอเคมาใส่ชีสก็ได้ครับ จะได้แบบ ของมันจะไม่ได้วางเกะกะนะครับ เอาไป ทิ้งโอเคจะได้แบบยกย้ายของด้วยเอาละ ลูกค้าคนแรกมาเราก็ได้ตังค์เรียบร้อยครับมา เราซื้อของเพิ่มเมื่อกี้ลูกค้าเมื่อกี้รู้สึกว่าจะบ่นถึง น้ำตาลนะ อยู่ไหนวะนี่ครับ มาหนึ่งกล่องแล้วก็ ข้าว เดี๋ยวพาสต้าตัวนี้ไม่ได้สั่งมา30แล้วก็กาแฟ เฮ้ยเกินราคา30ก่อน <laughs> เฮ้ยลูกค้าก็เยอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะพาสต้า เราจะแบบจัดของไปเรื่อยแล้วก็เอาของมาขายเรื่อยๆเนี่ย เราจะไม่ปล่อยของเราว่างโอเค เดี๋ยวลูกค้ารอแป๊บหนึ่งฮะลูกค้า รอแป๊บหนึ่ง โอเคหนึ่งชั้นต่อหนึ่งของปั๊บปั๊บปั๊บออกมาเลยครับ โอ้โหนมป่องเดียว โอเคของครับโอ้น้ำมันมะกอกซื้อของใหม่ซะด้วยนะครับ ของใหม่เข้าร้านอย่างแพง <laughs> เอาละเจ๊ซื้ออะไรครับโอ้ซื้อหลายอย่าง ต้องทอนด้วย60เฮ้ยเกินโอเค อย่าฮะอย่า เดี๋ยวเราขาดทุนกันพอดี เดินเข้าตั้งนานซื้อเดียวเนี่ยนะพี่ โอ้ มาแล้วลูกค้าประจำ <laughs> ไม่ต้องทอนอีกครับ โคตรเฟี้ยว เฮ้ยแป๊บเดียวเราขายได้200แล้วครับ ต้องมีสินค้าเพิ่มอีกแน่นอน30เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง <laughs> เกือบไปแล้วเกือบกดโอเค3 บาท ถ้ากดเอาได้เจ๊งเลยนะฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้เขายังแบบว่าเตือนเราว่าคุณกดผิดนะฮะกรุณากดใหม่ <laughs> โอ้ไม่งั้นนี่เป็นเหตุแน่นอนเลย โอเคอะไรที่เรายังขาดอยู่นะครับ เฮ้ย ขนมขาด ผมซื้อของที่มันราคาแพงๆข้างล่างดีกว่า ถั่วพวกนี้โอเคยังซื้อมาอยู่ โซดากันแล้วก็น้ำมันนะครับขนมปังโอเค90ซื้อไปเรื่อยๆครับ ระหว่างนี้ ซื้อไปขายไป40เอาละไปครับ เก็บของเข้าร้านขนมปัง เต็มช่อง โอ้จริงผมอยากซื้อของมาเผื่อนะแต่บางทีแบบ แค่นี้มันก็พอแล้วไง <laughs> ขี้เกียจจัด โอเคเอาแค่พอขายหมดครับแต่ละวัน พาสต้าข้างล่างวางได้โอเค ตอนนี้ราคาแพงเราต้องรีบซื้อมาเฮ้ย นี่ราคาเท่าไหร่ ขอดูราคาก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาซื้อก่อน ราคาไม่แพงนี่หว่า <laughs> โอเคลูกค้าชุดสุดท้ายของวันนะครับ ซื้อเยอะพอสมควร ซื้อของราคาขึ้นด้วย <laughs> ชิ้นสุดท้าย โอเคก็หมดไปอีกแล้วนะครับ1วัน กับการขายของของเรานะครับก็ของหมดไปเยอะพอสมควรนะครับในสำหรับของใหม่นะครับน้ำมันมะกอก แล้วก็เนยถั่วก็หมดไปเยอะเหลือ3พรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยมาสั่งของใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้เราขอข้ามวันไปเลยแล้วกันพาสต้าราคาลงครับแล้วก็ เฮ้ยน้ำขวดราคาขึ้น โอเคเดี๋ยวมาดูของสั่งครับ <laughs> บวกเข้าไปราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋อเต็มแล้ว เราซื้อได้แค่อย่างละ10โอเคไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้ ไม่ทำไมเรามันมีจำกัดหรอ แบบ วางไม่ได้เอา มา อ๋อ <laughs> อันนี้มันแป้ง ว่าแล้วทำไมวางไม่ได้ <laughs> ไม่เห็นถุงสีแดงเหมือนกันไง แล้วตกใจหมดเลย โอเคครับเส้นพาสต้า อันนี้ขวดน้ำเอาละ มีเท่าไหร่ยัดให้หมดเอาแล้วก็ชั้นบน นี่ครับรู้สึกว่าเราจะซื้อมา2รัง อันนี้แป้ง เฮ้ยเดี๋ยว ข้างล่างก็ได้ครับนี่ ซื้อมาเยอะ แล้วก็น้ำตรงนี้มีนมอยู่โอเคฝั่งนี้ได้ครับ นี่ จัดของครับเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนราคาไอ้ น้ำก่อนมันขึ้นเท่าไหร่ โอ้ขาย4เลยครับ นี่ <laughs> เราจะไปลดราคาครับเราจะขายของที่ขึ้นราคาเท่านั้น โอเคนม ตรงนี้ไข่ หมดยังหมดยัง เกือบเอาไปทิ้งแต่ทั้งที่มันไม่หมด เดี๋ยวหมดขึ้นกันพอดี นี่เต็ม อ้าว หมดแล้วใส่แทนไข่แล้วกัน <laughs> เอาแล้วเหลืออีก โอ้โหวางนี้ก่อน นี่อะไรเฮ้ยกาแฟดำ เนี่ยของดีราคาถูกเหลือไข่กับนมนะครับที่ไม่หมด คือมันหมดช่องจะวางแหละ คราวนี้เหลือแค่คนมาซื้อตอนนี้เราลงทุนไปประมาณ500นะประมาณ400กว่าเกือบ500นั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ลูกค้าจะเข้ามันเยอะไหมวันนี้เราทำกำไรได้เท่าไหร่หรือ ลืมไป โอ้โหบอกเลยครับวันนี้มีคนซื้อของเยอะ อ้าว <laughs> กำลังจะพูดว่ามีคนซื้อของเยอะอยู่เลยนะครับ แต่เจ๊คนนี้ทำไมซื้อแค่2อย่างนี่เห็นไหมครับโอ้โห เจ๊คนนี้ที่ซื้อเป็นชุดเลยฮะกี่อย่าง รวมเท่าไหร่วะเนี่ย4 5 6 10 11นะฮะ ราคา62จะเหมาไปทำครัวกันหรือไงครับ เฮ้ยวันนี้เราแบบทำกำไรได้อยู่นะครับ นี่เพิ่ง บ่ายสองดีกว่า บ่ายสองเดียว เอาละเราจะขายเอากำไรคืนทั้งหมดนะ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่าสั่งมาตั้งเยอะเฮ้ยนี่400แล้ว เอ้ยเอา ถอนคืน มัวแต่พูดนะฮะก็คือ ทุนเรามี500นะครับ เราต้องได้กำไรมากกว่านั้น <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ โอเคขอบคุณครับ ขอร้านเยอะๆล่ะ ไปร้านอื่นนะเพราะว่าแถวนี้มีร้านเดียวนะ ร้านนี้ร้านเดียวแล้วร้านสะดวกซื้อ จะแพงอะไรก็อย่าว่ากันเลยนะก็คือผมขายของนะใช่ <laughs> บางคนก็มีคนบ่นนะว่าพาสต้าเราแพงนะเห็นไหมครับพาสต้าแพงน้ำมันก็แพงก็ว่าจะซื้อน้ำมันไปคั่วกลิ้งกับพาสต้าอยู่นะครับแต่ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยคนเยอะ32เข้าไม่ขาดแล้วโอ้โหไม่ได้ออกจากเคาน์เตอร์เลยครับน้ำก็ยังไม่กินเนี่ยทำไงเนี่ยโอ้โห เราแบบ ร้านเรามันไอ้นี่เกินครับลูกค้า เยอะครับ เข้ามาไม่ขาดสาย ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างเข้าวนบ้างแล้วก็ไปบ้างนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกค้าเข้ามาทำไม <laughs> เดี๋ยวนะผมเห็นลูกค้าบ่นมาเยอะแล้วเขาบอกว่าชีสแพง เฮ้ย <laughs> โอ้โหมันก็แพงเกินจริงๆนะครับ โอเคลดแค่วันนี้นะวันหน้าก็ไม่ลดแล้ว รู้สึกว่าวันนี้เราจะขายของไม่ดีเท่าไหร่นะครับของแพงไม่ได้เปลี่ยนราคา เห็นลูกค้าบ่นกันเยอะนะแต่ไม่สนใจ <laughs> เราจะขายตามใจเรา ขายตามใจก็ไม่ดีนะครับของไม่ออก <laughs> เฮ้ยแต่แป้งออกดีแฮะแป้งหมดแล้วนะครับ1ชุดข้างบนแล้วก็เหลือข้างล่าง โอ้โหช่วงเย็นนี้คนเข้าเยอะนะครับ ใกล้หมดเวลาขายแล้ว แต่เราก็ขายต่อไป ผมครับ วันหน้าวันหลังก็แวะมาซื้อด้วยล่ะไม่ใช่ของแพงแล้วก็มีมาซื้อ ผมก็ตายกันพอดี เฮ้ยตอนนี้เราได้กำไรมาแล้ว200โอเคดูทรงแล้วลูกค้าไม่น่าจะมาอีกนะครับก็คือตอนนี้เราได้กำไรเกือบเท่าทุนแล้วนะครับนิดเดียวเองโอเควันต่อไปไปเลย next 7 day อะไรขึ้นน้ำมันมะกอกขึ้นครับนมลงข้าวสมาร์ตี้ข้าวบาร์แล้วกันโอเค ประมาณนั้นนะของที่ขึ้นราคานะ สั่งมา2แผงเลยแล้วก็ นมราคาลงต้องไปปรับนมอีกแล้ว แล้วก็มีอะไรอีกที่ของหมดครับน้ำตาลกับขนมปัง ขนมปัง 2เลยแล้วก็นม น้ำตาลกาแฟดำอ่ะ เกือบหมดนะครับโอเคเดี๋ยวกาแฟดำไม่ซื้อ อ้าวเต็มโอเคแค่นี้ก่อนนะครับเติมของเสร็จร้านก่อนเอ้ยเดี๋ยว ไข่ เอาแทนเนยถั่วแล้วกันโอเค เยอะจริงเยอะจัดแล้วก็ข้อมูลเต็ม นี่ใส่แทนข้าวแล้วกันครับ สั่งมา2แล้วแบบของเหลือด้วยนะ เอาละฮะกว่าจะได้ขายของในแต่ละวัน <laughs> เคลียร์ของจัดของอยู่นั่นแหละนะฮะเอาละราคาอันไหนที่ผมต้องไปเปลี่ยนบ้างเนี่ย ชีสก็พอประมาณอยู่ครับได้อยู่ นมนี่แบบลงแบบพรวดพลาดเลยแล้วก็น้ำ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ มันเหมือน3 บาทอ่ะ อันนี้ก็ ลงนิดหน่อยแต่เอาเหอะ <laughs> พาสต้าเราล่ะโอ้พาสต้าลงเยอะเลยครับ ว่าแล้วบ่นเลยครับขาย5แล้วกัน <laughs> ลงให้แล้วนะครับลงให้แล้วนะอันนี้โอ้นี่ 7.9 เราขาย8ครับ เช็คราคาสักหน่อยช่วงนี้โอเคขนมปังได้อยู่น้ำตาลได้อยู่ น้ำมันล่ะ ได้ครับ กาแฟดำ เฮ้ย11โอเคได้อยู่ ชีสไข่ ได้อยู่ครับ น้ำยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำก็ได้ โอเคประมาณนี้ไม่เปลี่ยนละ เปลี่ยนแค่นี้พอจบ ลูกค้าก็ยังซื้ออยู่นะครับ พอเช็คพอคร่าวๆ นี่แต่กาแฟดำนี่แบบขายดีแฮะ สั่งเพิ่มอีกสักชุดหนึ่ง โอเคตอนนี้เราก็มีสิทธิ์จ้างแคชเชียร์เข้ามาช่วยงานเราแล้วนะครับ โอเคนี่ผมเพิ่งดูมาเลยจ้างแล้วไม่รอ <laughs> คืออะ ดูนะแคชเชียร์ที่ผมหวังนี่ผมหวังเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย เราเปลี่ยนได้เปล่าเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแคชเชียร์เราขายของนะครับตอนนี้เราก็แค่แบบ สั่งของเปลี่ยนของเท่านั้นนะครับก็คือราคาตอนนี้น่าจะคงที่นะไม่น่าจะเปลี่ยน ตัวชาดำ ขนมปังโอเคประมาณนี้ครับติดๆเลย แต่ ไม่คิดตังเร็วเหมือนเรานะเราน่าจะคล่องกว่านี้อย่างว่าแล้วเขาเป็นแบบพนักงานคนแรกนะ ใช่เลยแบบยังไม่ได้คล่องสักเท่าไหร่ จัดไปเรารออย่างเดียวครับตอนนี้ นี่ตอนนี้เรามีพนักงานเพิ่มครับเราต้องแบบเอาชั้นวางเพิ่มเพราะว่าตอนนี้เรา สะดวกสบายในการจัดของนะครับไม่ต้องรอใคร นี่ เปิดร้านจัดเลยแล้วก็ ชั้นวางเฮ้ย โซดาไม่มีนี่ว่ะ โอเค แล้วก็ชาดำ สั่งมาเยอะเพราะว่าเรามีชั้นวางเยอะ เต็มปรีครับ นี่อะไรกาแฟเฮ้ยกาแฟหมด กาแฟดำก็ขายดีนะครับบอกเลย แล้วแป้งหมดแล้วก็แป้ง ปั๊บชั้นนี้หมดแล้วโอเคชั้นนี้ครับ อย่าให้เหลือเดี๋ยวต้องสั่งกาแฟดำเพิ่ม โอเคตอนนี้เราไม่ต้องจ่ายของเป็นระเบียบฮะเดี๋ยวรอแบบ ให้มัน เป็นเซตอะไรนี่เดี๋ยวเราค่อยจัดนะเดี๋ยวนี้ปล่อยไว้ก่อน <laughs> ของบางชิ้นนี่แบบอยู่คนละโซนกันเลยมั่วสุมไปหมดนะครับ ของใช้ของกินของอะไรขนมนุ่มเลยน้ำอะไรนี่นะครับเอาละก็ผ่านไปแล้ว1วันกับการใช้แคชเชียร์คิดตังค์ให้เรานะครับโอเคนะครับก็สำหรับใน part นี้งั้นผมขออยู่ในเพียงเท่านี้กันเลยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพัฒนาร้านกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามมารับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยและถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ